ก็สวัสดีนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะสอนการใช้งานโปร Battlefield 2042 RS นะครับ แล้วก็โปร dayz RS แล้วก็โปร unturned นะครับ แล้วก็โปร huntshowdown แล้วก็ Overwatch 2 นะครับนะ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะสอนการใช้งานรวบทีเดียวนะครับนะ ว่าการรันโปรเทคนิคการรันโปรเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปที่เว็บไซต์ VIP PROTH ไทยนะครับ เราเป็นเว็บไซต์จำหน่ายคีย์ตัวโปรแกรมราคาถูกที่สุด แล้วก็จะนำตัวโปรแกรมเนี่ยที่ปลอดภัยที่สุดมาจำหน่ายนะครับนะ บอกเลยว่าโปร PUBG ตัว Private ตัวนี้นี่ยังได้รับความนิยมแล้วก็ไม่โดนดักแบน มา 2 ปีนะครับ ลองไปเล่นกันดู เป็นโปรมองทะลุแบบเพียวๆนะ แล้วก็โปร Rainbow Six นี่การันตีโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าเล่นแน่นเกือบทุกวันนะครับนะสำหรับ Rainbow Six ตัวนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับนะ ในเครือที่ผมแจ้งไปนะครับนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะ เล่นรีวิวตัว Battlefield 2042 RS นะครับนะ ก็เติมเงินซองอ่างเปา Wallet แล้วก็สั่งซื้อ key buy now เลยนะครับ เมื่อเราสั่งซื้อ key มานะครับ ไปที่หน้าจัดการ key ดาวน์โหลดนะ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดนะครับ เวลากดดาวน์โหลดนะครับ สังเกตไหมมันจะเด้งมาอีกหน้าเว็บไซต์หนึ่งนะครับนะ ก็ให้เราทำการคัดลอก key ตรงนี้ครับ Ctrl C นะ แล้วก็นี่ครับ เอา key มาวางแล้วกดตรงนี้ครับ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะมันจะ gen ตัว loader นะครับ มาให้แต่ละอันนะครับ แต่ละอันเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ระวังเรื่องการเว้นวรรคดีๆนะทุกคนนะครับ เนี่ยเวลาเราคัดลอก key มาทุกคนเห็นไหมนะครับ มันบอกว่า key ใช้งานไม่ได้ เพราะมันนี่ครับมันเว้นวรรคไงนะครับ มันมีการเว้นวรรคตรงนี้อยู่ อย่าให้มีเว้นวรรคแล้วกดดาวน์โหลดใหม่นะครับนะ มันก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ระวังเรื่องการเว้นวรรคใน key ดีๆนะครับนะ เวลาคัดลอกมานะครับ จากนั้นเนี่ยลากตัว exe ไว้ที่หน้าจอนะครับ วิธีการรันโปรครับ กดคลิกขวารันแอดมินตัวโปรแกรมนะ กดข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันการเรียกใช้นะครับนะ ก็รายชื่อเกมที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับนะ การรันโปรก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ พอมีตัว launcher แล้วเนี่ยมึงกด add key ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ซื้อ key ในเว็บไซต์มาแล้วก็มาใส่ก็ใช้งานได้เหมือนกัน หรือจะบิวไฟล์ใหม่ตลอดในเว็บไซต์ก็ได้ นะครับอ่ะ กด launcher ไป นะครับนะ ก็จะบอกรายละเอียดการอัปเดตตัวโปรแกรมล่าสุดวันที่เท่าไหร่ key มีระยะเวลากี่วันอะไรพวกนี้นะครับนะ เมื่อเรากด launcher นะครับ ก็รอสถานะ loading แป๊บหนึ่ง นะครับนะ ก็บอกเลยว่าตัวโปรแกรมล่าสุด นะครับรีวิวล่าสุดให้ได้ชมกัน อันนี้เป็นคลิปแค่สอนการใช้งานนะทุกคน นะครับ เมื่อขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเข้าเกมได้เลยครับนะ โอ้โหลืมอัปเดตเกมอีกชิบหาย นะครับรายการเกมอัปเดตเยอะมาก Apex ก็อัปเดตนะครับ อ่ะแต่เราก็ บอกเลยว่าตัวโปรเราใช้งานได้นี่ก็เข้าเกมครับ เมื่อขึ้นสถานะติ๊กถูกเมื่อกี้แล้วนะครับก็เข้าเกมได้เลยนะฮะ คือตัวโปรแกรมทำงานแล้ว มาครับมาครับนะครับผมก็นี้เนี่ยผม สอนวิธีการใช้งานให้นะครับ เมื่อขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกให้รีบเข้าเกมนะครับเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับนะให้ทำการปรับหน้าจอเกมนะครับเป็นแบบ borderless หรือว่าหน้าต่างไม่มีขอบอะนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนี่จะใช้ไร้ขอบหรือว่าหน้าต่างไม่มีกรอบนะครับนี่ครับไปที่ setting display นะครับปรับเป็นแบบ borderless นะครับเราต้องปรับหน้าจอก่อนนะครับถ้าไม่ปรับหน้าจอ ตัวโปรมันจะรันแล้วหลุดนะครับนะเมื่อเราปรับหน้าจอเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดปุ่ม Home ครับ กดปุ่ม Home หนึ่งที นะครับ นะมันจะมีด้านซ้ายมือทุกคนเห็นไหม นะครับ กดปุ่ม Home นะครับแล้วเราก็สามารถ กด config ได้นะครับก็ถ้าใครจะตั้ง config นะก็แนะนำว่าให้กด save config หนึ่งทีนะครับนะมันจะมี Notepad มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปเราเฮ้ย ตัวโปรกันถ่ายภาพเหรอ ครับพอเรา run โปรมาเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าให้กดปุ่ม Home หนึ่งทีนะครับแล้วมันก็จะมีเนี่ยกดปุ่ม Home นะครับนะกด Home นะครับ ก็กด Save Config หนึ่งทีนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเปิดตัวโปรแกรมได้เลยนะครับจะเซตล็อกเป้า Aim Key เมาส์2ก็คือ ล็อกเป้าเมาส์2นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงสัก map ให้ดูแล้วกันมาครับ
Our troops on the front have forwarded some intel about territory belonging to the TPC.
นะ หลักๆก็ กดปุ่ม Home นะครับนะ
Join our next deployment and mount an assault.
Aimbot เดี๋ยวผมขอ อธิบายนิดนึงก็กด เปิดเลยนะ
We need results, and we need them fast.
ครับนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเปิดก็ได้แล้วแต่เรานะครับนะ อันนี้ก็ M key นะครับเวลาเราจะเลือกเมาส์อะไรเนี่ยเราก็กำหนดนะครับนะ เนี่ยเมาส์หนึ่ง เมาส์หนึ่งก็คือคลิกซ้ายไปเนี่ยมันล็อกเป้าเลย นะฮะ ก็ ปรับเป็นเมาส์สองก็ได้ แล้วก็โปรมองครับถ้าอยากปิดเส้นก็นี่เลยน่าจะนี้นะนี่เห็นไหม นะครับก็กดปุ่ม Home ในการปิดเปิดเห็นไหม
Take your objectives.
ก็ นี่ครับการ run โปรก็ประมาณนี้แหละล็อกเป้าก็คมมากๆเลยนะ เห็นปะ โหยล็อกคมจัด นะครับคือล็อกติดเลย นะครับก็หลักๆก็ปรับ smooth ปรับอะไรนะครับนะเซต ตามที่เราต้องการเนี่ยเห็นปะ นี่ smooth ครับเนี่ยปรับก็ยิ่งเนียนนะครับนะ
Staging attack on Bravo 1.
ก็ประมาณนี้ละกันทุกคน ก็ยังคมอยู่ดีอะ smooth 5เนี่ย นะครับก็ประมาณนี้ละกัน นะไปลองเล่นกันดู
We now control Sector Bravo.